คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ,บ่งรัฐบาลไม่สน,นับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิธาอนิยานในการรับชมครับครับสวัสดีครับพี่สาวรับแล้วปะครับเนี่ยใช่แล้วค่ะครับสวัสดีนะครับสบายดีไหมน้อครับช่วงนี้เนี่ยก็สบายสบายเกินไปละอ๋อสบายเกินไปวะไม่ได้ช่วงนี้ก็อย่างว่าเนาะขายของมันก็ลําบากหน่อยช่วงนี้เขาไม่ให้ขายเลยค่ะ ครับพอดีเอฟซีอยากจะให้ตามพี่สาวรับแรงอีกนะครับผมเพราะว่าพี่สาวรับแรงงวดก่อนเ็าให้เนาะแต่งวดที่ผ่านมาพี่สาวรับแรงฟันหนึ่งนะครับก็ก็ก็ยังก็ยังไม่เข้าเนาะพี่เลพี่สาวรับแรงเนาะงวดมันมันมันเข้ามาหลายงวดแล้วไงคะงวดนี้มันก็เลยหลุดก็ยอมรับค่ะต้องขอโทษด้วยพอดีปกติเลขที่แต่ถ้านั่นมันจะเข้ามาประมาณสี่ห้างวดมันก็จะหลุดครั้งมังอะไรประมาณเนี้ยค่ะมันก็จะเดินต่อค่ะ ครับผมอย่างงวดที่ผ่านมาพี่พี่สาวรับแรให้ให้ฟันหกเนาะนะครับก็ก็มาหกหนึ่งนะครับฟันเม็ดเดียวด้วยหกนะครับผมหกบนหกล่างเลยเนาะครับหกบนหกล่างแต่งวดที่ผ่านมาก็ให้ฟันหนึ่งนะครับก็ถือว่างวดที่ผ่านมาถือว่าหลุดเนาะหลุดหลุดค่ะหลุดต้องขอโทษอย่างยิ่งเลยค่ะงวดนี้ตามต่อรวยแน่ปังๆครับผมพอดีเอฟซีหลายท่านนะครับบอกว่าอยากให้ตามสูตรของสาวรับแรให้หน่อยนะครับผมทาง งก็เลยได้มีโอกาสได้สอบถามนะครับสำหรับตัวเลขของงวดวันที่1กันยานี้นะครับผมนะครับพี่ต่ายมีแนวทางตัวไหนจะมาวางทั้งกี่ตัวแบบไหนอย่างไรครับพี่ต่ายก็ก็เป็นสูตรเดิมมานกนคก็คือฟันหนึ่งฟันฟันตัวเดียวก็คือฟันสี่ครับวันนี้ฟันสี่วันนี้ฟันสี่ค่ะครับผมผมขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับเออฟันเขียนคําว่าฟันที่สี่เลยเนาะฟันสี่เนาะ ตัวเดียวเลยครับพันร้อยเปอร์เซ็นล้านเปอร์เซ็นต์ันสี่ครับผมแล้วมีตัวไหนอีกไหมครับผมสลับตัวจับคู่หรือตัววิ่งตัวอะไรนะครับตัวจับนะคะตัวจับก็คือบนล่างไปจับนะคะอะไรนะครับสี่สองค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมแป๊บหนึ่งอะไรนะครับสี่สองสี่ห้าสี่แปดครับจับคู่ใช่ไหมครับผมจับคู่สองตัวค่ะครับผมป๊บหนึ่งเด้อเขียนคขาว่าจับคู่ก่อน ขับผู้สองขับผู้มีตัวไหนบ้างครับเมื่อกี้ฟังไม่ทันสี่สองค่ะสี่สองค่ะสี่ห้าสี่ห้าสี่แปดค่ะสี่แปดค่ะหนึ่งสี่หนึ่งสี่ค่ะสามสี่สามสี่ค่ะหกสี่ค่ะหกสี่ค่ะ มีมีแค่นี้ใช่ไหมครับผมหกหางมีแค่นี้มีแค่นี้เองค่ะหกหางหกหกหางหกตัวแล้วแล้วมีมีเลขวิ่งไหมครับผมหรือว่ามีแค่นี้เลยวิ่งสี่เลยหรือยังไงครับผมวิ่งสี่วิ่งสี่ค่ะวิ่งสี่นี้นี้บนหรือล่างหรือทั้งล่างทั้งบนครับคูณเลยใช่ไหมครับผมก็คือวิ่งบนค่ะวิ่งบนรูดล่าง๋อวิ่งบนเนาะวิ่งวิ่งสี่บนค่ะรูดสี่ล่างค่ะ อย่างนี้เนาะเอฟสีจะได้เข้าใจใครับใช่ค่ะใช่ครับฟันที่สี่เลยเนาะเดี๋ยววงกลมให้เลยฟันที่สี่สี่ตัวเดียวเดี๋ยววงกลมสี่ให้เลยนี่แล้วจับคู่นะครับพี่ไตนะครับผมนะครับจับคู่สี่สองสี่ห้าสี่แปดหนึ่งสี่สามสี่หกสี่แล้วตัวไหนที่พี่สาวระแบแดน่าจะ วงกลมให้ fc <แ S 1> เพื่อเป็นแนวทางบ้างครับหรือ,อยังไงมีไหมครับฟันธงใช่ไหมคะครับก็ไม่ถึงขนาดฟันธงแค่ให้อยากจะให้มีน้ําหนักที่เน้นไปหน่อยนะครับผมนะครับอเาเอา,าที่ที่ที่นั่นมือนกก็มีหกสี่ค่ะหกสี่เนาะเดี๋ยวงวงกลมให้ fc เลยหกสี่ครับ 2. แล้วมีตัวรองไหมครับผมก็มีสี่หนึ่งสี่สองค่ะสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สองเนาะค่ะเดี๋ยวขีดเส้นใต้ให้ในเ้ื่อสลับตัวรองครับผม โอเคนะครับผมนะครับเดี๋ยวสรุปนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับสำหรับสาวรับแรงนะครับงวดวันที่นะครับผม1กันยายนนะครับผมนะครับสองพนะครับผมนะครับสาวรับแรงนะครับฟันมา1 4ตัวเดียวนะครับผมฟันมาแค่เลขเดียวคือ4เท่านั้นนะครับผมนะครับจับคู่นะครับผมสาวรับแรงจับคู่ให้6หาง6ชุดนะครับผมนะครับ4 2 4 5 4 8 1 4 3 4แแล้วก็ 64สนะครับผมนะครับสำหรับวิ่งนะครับผมนะครับสำหรับวิ่งสารับแรงนะครับให้วิ่ง4ี่บนนะครับสำหรับลูดก็ยังคงเหมือนเดิม4ล่างนะครับผมนะครับจำไม่ผิดนะครับผมอย่าสับสนนะครับวิ่ง4ี่บนเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ถ้าในลูดนะครับผมสารับแรงแนะนําให้ลูดที่4่ล่างเป็นหลักนะครับท่านผู้ชมนะครับถูกต้องนะครับเนาะพี่สาวรับแรงถูกต้องค่ะครับสำหรับ3ตัวนะครับผมสำหรับ3ตัวของพี่สาวรับแรงนี้พี่สาวรับแรงมีหรือยังหรือว่าอย่างไรครับผมก็ขอเป็น สองวันก่อนหอยออกค่ะอ๋อคือว่าให้จะให้สามตัวก็คือก่อนหอยออกประมาณสองวันถูกต้องไหมครับผมถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะครับเอฟซีนะครับผมเรามีนัดเหมือนเดิมนะครับกับสาวรับแรงนะครับผมก็คือท่านใดที่ยังตามตัวเลข3ตัวของสาวรับแรอยู่นะครับผมนะครับก็ให้รอประมาณวันที่29-30เานาะครับเป็นอย่างช้านะครับผมสำหรับสำหรับ3าตัวนี้สาวรับแรจะมีกี่ชุดครับผมคร่าวๆได้ไหมครับผม ไปเดี๋ยวเดี๋ยวแอดขอวางให้ประมาณไม่เกินสี่ชุดสี่ชุดแล้วกันเต็มที่สี่ชุดค่ะครับเต็มที่สี่ชุดเนาะค่ะครับผมนะครับก็สารับแลมีอะไรที่จะฝากไปถึงพี่น้องเอฟซีที่กำลังรับชมสารับแรอยู่ไหมครับผมที่กําลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับก็ฝากขอโทษว่าที่แล้วหลุดนะคะพอดีมันเข้ามาหลายลวดมาหลายงวดนะแต่ยังไงงวดนี้เข้าแน่นอนค่ะฟังๆัง,งรับประกันค่ะครับสักค่ะ ครับสำหรับเบอร์โทรของสาวรับแรีที่จะให้นี้ยังยังยังจะให้เหมือนเดิมไหมครับสำหรับเบอร์โทรเหมือนเดิมค่ะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนเบอร์โทรลงได้ไหมครับผมได้ค่ะครับผมนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเขียนเบอร์โทรของพี่สาวรับแรีให้พี่สาวรับแรีบอกได้เลยไหมครับผมเพราะว่าผมนี่ครับเบอร์โทรบอกได้บอกได้ค่ะครับอ่าขอขอเลยครับผมศูนย์เก้าสี่ค่ะศูนย์เก้าสี่สองสามหกสองสามหก 1464ค่ะหนึ4งสค่ะครับผมก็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 คือรบกวนนิดนึงว่าถ้าเป็นไปได้แอดไลน์เบอร์มาดีกว่าค่ะเพราะว่าบางทีโทรมาไม่ค่อยจะสะดวกรับเท่าไหร่เพราะว่าโทรมาบางทีติดวางหัวหุ้นมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ค่อยสะดวกจะคุยแต่ถ้าแอดไลน์มาเนี่ยก็จะคือจะให้เข้ากลุ่มฟรีด้วยอะค่ะจะได้วางเื่อ่ในกลุ่มเลยอเงี้ยค่ะจ้ะ ครับผมสำหรับ Fc นะครับเด้อท่านใดที่สะดวกแคปนะครับผมนะครับนี่ก็คือเบอร์โทรแล้วก็ตัวเลขที่สาวรับแรงนะครับผมนะครับมาวางในวันที่1กันยายน64นะครับผมนะครับวันนี้สาวรับแรงมั่นใจขนาดไหนครับสาวรับแรงครับผมมั่นใจขนาดไหนครับสำหรับวันนี้ครับล้านเปอร์เสาวรับแรงมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมสำหรับหลายๆท่านนะครับผมที่ ติดตามสาวรับแรอยู่นะครับผมนะครับงวดก่อนนะครับงวดก่อนให้ฟันที่6เข้าทั้งบนทั้งล่างแต่งวดที่ผ่านมาฟันที่1นะครับหลุดนะครับผมนะครับเราต้องยอมรับในจุดนี้เนาะพี่สาวรับแรเนาะนะครับขอแก้มือแก้ตัวอีกครั้งนะครับผมนะครับนะครับฝากฝากเอฟซให้สาวรับแรนะครับเข้ามาสอบอีกครั้งนะครับผมนะครับสำหรับตัวเลขของสาวรับแรนะครับผมสำหรับ3ตัวสาวรับแรก็น่าจะปล่อยประมาณวันที่ยี่สิบเก้าสามสิบเนาะพี่สาวรับแร ครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับต้องขอขอบคุณพี่สาวรับแล่มากๆเลยนะครับผมที่ได้มาแบ่งปันให้กับพี่น้องเอซีทางช่องของเรานะครับผมครับผมสวัสดีครับพี่สาวรับแล้ครับสวัสดีครับชอดีนะคะมาด้วยฟังคงค่ะครับสวัสดีครับผม